โควิดที่ผ่านมามีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ แย่ค่ะ
มาใช่ไหมก็ยังมีเงินเก็บพอรอบสองมาเฮ้ย เอารถเข้าไฟแนนซ์อะ
ไม่มีงานไม่มีเงินไม่ไม่รู้จะหาเงินยังไงไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร มัน เออมันเครียด
ว่ารอบแรกเกิดอะไรขึ้น เริ่มจะปรับตัวได้บ้าง แต่รอบที่สามอ่ะ มันปรับตัวแล้วเว้ย แต่เงินที่มันมีอยู่แต่ละคนมันไม่มีต่อไปแล้ว
โควิดที่ผ่านมามีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ แย่ค่ะ มันก็แย่อะมันก็มันก็ไม่ใช่ว่าแค่เราที่แย่ มันก็แย่กันกันทั้งประเทศกันทั้งทั่วโลกดีกว่า
เป็นยังไงเหรอ หนัก รู้สึกเจ็บหนักมากกับตัวเอง
อันนี้คือ
รอบแรกมันยังพอมีบุญเก่าที่ทำงานมา ต่างๆทั้งเพจทั้งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีพอมีเงินเก็บของตัวเองอยู่บ้างพอรอบแรกมาใช่ไหมก็ยังมีเงินเก็บพอรอบสองมาเฮ้ย เอารถเข้าไฟแนนซ์อะคือมันไม่ มันไม่มีแล้วอะกลัวมันหมดไปแล้วอะกลัวมันขาดไปแล้วก็คือแบบ ทำไงดีวะ รับผิดชอบทั้งครอบครัวเพราะว่ายังมีพอจากแบบก็อ่ะก็ส่งให้พ่อให้ย่าให้ อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจอยๆแต่ละเดือนอะไรใช่ไหมก็คือ แม่ถาม ว่าไหวไหม
บอกไม่ถูกเลยอะมันแบบ ไม่มันมันมันเกิดความเครียดหลายอย่างตั้งแต่ระลอกแรกแล้วอะไรแบบเนี้ยโควิดที่ผ่านมาเป็นความทุกข์ที่ทุกคนเจอ เราเจอเพื่อนๆเจอแล้วแบบพอมันเกิดขึ้นจากละแวกที่แบบเราไม่เคย ไม่คิดว่าจะโดนมาก่อนแล้วมันก็ค่อยๆใกล้เข้ามาค่อยๆใกล้เข้ามาค่อยๆใกล้เข้ามาอะไรแบบเนี้ยเรารับรู้ความทุกข์ของเพื่อนที่ ที่เกิดขึ้นในใน Facebook เพื่อนหลายๆคนต้องสูญเสียแบบ คนที่ตัวเองรักไปต้องสูญเสียเพื่อนไปหรือใครก็ตามแต่ที่แบบได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า อะไรเงี้ยครับ
โควิดของเราอ่ะมันมันจะแตกต่างกันหน่อยนะ ครั้งแรกเลยที่เจอโควิดอ่ะเราพูดได้แบบอย่าอย่าด่านะ แต่แบบอีอาก็จะเป็น feel แบบอาอยู่บ้านเล่น TikTok เดือนนั้นนะเดือนหนึ่งอ่ะถามว่าเรารู้สึกอะไรไปตอนนั้นยังไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าเหมือนแบบยังมี ยังมีเงินเงินเก็บแล้วตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าอ่ะเดือนเดียวเงาไงวะก็จอยๆเล่น TikTok ไปจะอยู่ห้องเพราะด้วยอาชีพอย่างเราของอาร์ตอ่ะมันไม่ได้เป็นอาชีพที่ออกไปข้างนอกอยู่แล้วอาร์ตเล่นละครเวทีทำงานแต่อยู่โรงละครมันก็อยู่กับที่พอเล่นละครเสร็จก็กลับห้องคือการใช้ชีวิตก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเพราะว่านี่ก็เป็นคนไม่ค่อยได้ได้ออกไปแตกแตนที่ไหนนอกจากทำงานอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็ชอบอยู่ในห้องอะไรมากกว่าเพราะฉะนั้นโควิดรอบแรกที่ผ่านมาก็พอมีแค่มี TikTok อ่ะเราก็รู้สึกว่าก็อยู่ได้ happy เล่นไปเรื่อยแล้วก็ใช้เงินเก็บอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องของอาชีพเชื่อไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้มันคือประมาณรอบที่สามแล้วถูกไหมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะเรารู้สึกว่ามันก็เหมือนกับว่าเราอ่ะยังพออยู่ได้เหมือนเป็นการกินบุญเก่าแล้วก็มีเงินค้างเก็บสะสมทยอยมาแต่อยากจะบอกว่าครั้งที่สามก็จริงๆมันก็หนักทุกครั้งนะแต่ครั้งที่สามเนี่ยมันก็หนักมันก็หนักถึงขั้นที่ว่าเออมันเงียบจนมันมีวินาทีหนึ่งที่เราคิดขึ้นมาในหัวเลยว่า ถ้าวันนี้ เรา มีอาชีพอะแค่อาชีพเดียวเราจะทำยังไงต่อ
มันหาก็คือแม่พร้อมที่จะ support เราทุกเมื่อไม่ว่าเราจะอยากได้อะไรหรือเรื่องอะไรยังไงจนถึงทุกอายุทุกวันนี้คือเราอยากได้อะไรอ่ะ ก็แค่บอกแต่เธอฉันจะสามสิบแล้วอะมันไม่ใช่วัยที่จะมางองแงแบบแม่หนูอยากได้นี่หนูอยากได้โทรศัพท์ใหม่หนูอยากได้รถหนูอยากได้มันไม่ใช่อ่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ยัง ไม่เป็นไรค่ะแม่ยังไหวยังมี แต่ ตัวเองไม่มีแล้วอะมันจะไม่มีแล้วก็เลยได้เอารถตัวเองอะที่ซื้อไว้ตอนมาทำงานที่กรุงเทพอะ เข้าไฟแนนซ์
บิ๊กไบค์นะ
เพื่อจะเอาเงินมาต่อ ต่ออายุตัวเองต่อ ชีวิตตัวเองให้แบบ ให้ไปได้อีกอะเออให้ไปได้อีกให้มันถึงแบบถึงที่สุดอะถึงขั้นนั้นจริงๆแล้วก็แบบ ไม่อยากบอกความรู้สึกเนี้ยกับใครเลยเนี่ยคือ บอกครั้งแรก เพราะว่าขนาดพวกพี่ยังไม่รู้เลย
ใช่ฉันไม่รู้
เออ
ก็เห็นอยู่แบบใน
เออ
story
เออฉันยังเที่ยวฉันยังทำตัวปกติฉันยังอะไรปกติแต่จริงๆอ่ะก็เอารถเข้าไฟแนนซ์อ่ะหนักแค่ไหนอ่ะอืมไหนจะส่งให้พ่อไหนจะส่งให้น้องชายอีกคนนึงมันยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นผลกระทบจากหลายๆคนผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจยิ่งแบบคนที่เขาเรียกนะหาเช้ากินค่ำอ่ะมันเกิดกับเขาโดยตรงที่แบบคนจะเริ่มไม่ซื้อของสิ้นเปลืองเยอะขึ้นคนจะเริ่มไม่ซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นต่อตัวเองเยอะขึ้น
สิ่งที่รับรู้ได้ว่าว่าความทุกข์ร้อนของ เพื่อนๆแล้วก็คนส่วนส่วนใหญ่ก็คือทุกคนเริ่มมีการแบบหมดเงินเงินเก็บที่ใช้มาเริ่มมีการเปลี่ยนอาชีพเกิดขึ้นตอนโควิดรอบแรกเลยเราเห็นข่าวพวกนี้จากจากสื่อโซเชียลทั้งหลายเพราะเราก็เป็นคนทำงานในโซเชียลเหมือนกันเนาะแล้วก็เสพสื่อโซเชียลอะไรเงี้ยเราก็ทำให้รู้สึกว่า มันมีคนไม่น้อยเลยที่ ที่ได้รับผลกระทบนี้พี่เราเป็นสจวต ทำงานอยู่บนฟ้ามาตลอดโหแบบเขาต้องเปลี่ยนอาชีพโดยที่แบบต้องมาขายน้ำน้ำส้มน้ำอะไรตื่นตีสี่มานั่งคั้นน้ำมาเอาน้ำกรอกใส่ขวด อะไรอย่างนี้ซึ่งเราเราอ่านแล้วก็รู้สึกแบบมันเปลี่ยนผลกระทบไปเลยบางคนขายเสื้อผ้ามาตลอดอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาตลอดเสื้อผ้าเขาขายคนต่างชาติมาตลอด มันไม่ได้แล้วอีกต่อไปสวนจตุจักรที่มันเป็นแบบแหล่งค้าขายแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะของเออของชาวต่างชาติของแบบกรุงเทพมหานครแบบสวนจตุจักรมันอยู่มากี่ปีอ่ะ มันคือใช่มันอยู่มากี่ปีสิบปี มันไม่มีแล้วเว้ย
เพราะเราเชื่อว่าบางคนน่ะเออประสบผลกระทบสภาวะโควิดพวกเนี้ยเขาเขาเขาก็แบบเหมือนเปลี่ยนวิถีชีวิต new normal เปลี่ยน อาชีพทำอาชีพเสริมไม่ทำอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยซึ่ง พอเรามองย้อนกลับมาที่ตัวเราเราก็รู้สึกว่า มันไม่พออ่ะ คืออย่างเดียวมันไม่พอมันแบบ ถ้าตรงนี้มันหยุดไปล่ะเราจะทำยังไงต่อเราจะเอาอะไรกินเราจะอยู่ยังไง
เหนื่อยค่ะเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยถ้ายิ่งรอบสามรอบนี้ใช่ไหม มันมันไม่ควรเกิดอะ รอบนี้มันไม่ควรเกิดดูเลยค่ะว่าชีวิตจะเป็นยังไง เพราะว่ารอบนี้มันหนักกว่ารอบแรกและรอบสองมากแล้วมันเกิดจากอะไรเกิดจากในไทยถูกไหม เออมันเกิดจากในไทยแล้วมันไม่ใช่ และดูในข่าวก็จะมีคนลักลอบเข้ามาผ่านลวดหนามชายแดนหรือ ดูในข่าวก็จะมีอะไรนะ บ่อน มันก็เลยทำให้ประเทศไทยวุ่นวายไปกันหมดแล้วทุกคนเดือดร้อนกันหมดแล้วคนที่หาเช้ากินค่ำอ่ะ ร้านกับข้าวที่ให้ปิดเคอร์ฟิวอ่ะมันมันกระทบหมดค่ะมัน มันก็ต้องสู้อ่ะอืมจะให้พูดยังไงเยอะมันพูดเยอะก็ไม่ได้นะคะ
ช่วงแรกที่โควิด สิบเก้า เข้ามาเป็นช่วงที่เหมือนตอนนั้นตัวเองกำลังจะวางมือจากสายการเป็นช่างภาพเพื่อจะกลับไปช่วยงานที่บ้านแล้วพอมันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาปุ๊บ contact เราหายงานเราหายทุกอย่างหาย แต่มันยังโชคดีที่เรายังไม่ได้แบบมีใครใกล้ตัวที่เป็นโควิด แต่ตอนนั้นจำได้ว่าว่าเครียดมากเครียดจนแบบไม่ไหว กลับมาที่บ้านอยู่กับที่บ้านแบบเกือบเกือบเดือนอะไรเงี้ยเพราะแบบไม่มีงานไม่มีเงินไปไหนไม่ได้ที่บ้านก็เลยกลับมาไหมกลับมาสักพักนึงพักตัวเองก่อนอะไรก่อนอะไรเงี้ยครับเพื่อที่ว่าตอนช่วงนั้นคือมันกำลังจะเข้ามาแต่มันยังไม่รุนแรงมากเราก็เลยกลับมาได้ พอเราฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองอะไรตัวเองเสร็จปุ๊บเรากลับกลับคิดว่าโอ๊ะมันน่าจะซาแล้วมั้งก็เลยกลับไปที่กรุงเทพสรุปปุ๊บเจอล็อกดาวน์ต่อไม่มีงานไม่มีเงินไม่ไม่รู้จะหาเงินยังไงไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร มัน เออมันเครียด
เหมือนสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นเนาะมันก็แบบเหมือนจะไม่ใช่ว่าเริ่มดีขึ้นหรอกเพราะมันก็ยังไม่มียาที่ทำให้อ่าโรคนี้มันหายไปแต่ว่าเราก็เหมือนว่าคนก็เริ่มออกมา ใช้ชีวิตทำงานข้างนอกกันบ้างเริ่มมีการปรับเปลี่ยนพอมารอบที่สองอะไรเงี้ยเหมือนคนก็ เริ่มรู้ละว่าว่ารอบแรกเกิดอะไรขึ้นเริ่มจะปรับตัวได้บ้างแต่รอบที่สามอ่ะ มันปรับตัวแล้วเว้ย แต่เงินที่มันมีอยู่แต่ละคนมันไม่มีต่อไปแล้วแม้กระทั่งเราอ่ะ ที่แบบทำงานออนไลน์อ่ะเออเราหารายได้จากออนไลน์อ่ะมันยังรับรับรู้ได้จากลูกค้าที่เข้ามารับรู้ได้จากงบประมาณที่เข้ามาจ้าง มันน้อยลงนะ จำนวนงานมันน้อยลงนะ มันทำให้รู้เลยว่าองค์กรใหญ่ๆต่างๆเริ่มมีการ save cost ลง เอาพนักงานออกมากขึ้นเพื่อประคองให้องค์กรของเขาว่าอยู่ได้ และไหนเขาต้องมาเจียดการโฆษณา ในออนไลน์อีกยังไงซะมันก็ต้องทำการออกโฆษณาออกไปไม่งั้นคนก็จะไม่เห็นสินค้าเขาคนก็จะลืมสินค้าไปเขาไปเลยแต่เนี่ยเขาเลยต้องทำเราเลยแบบรู้สึกว่านี่แหละคือ คือการเอาตัวรอดของคนแต่บางคนที่โดนผลกระทบว่าแล้วเราเรากลับกลายเป็นคนที่โดน lay off ออกเรากลับกลายเป็นคนที่เราถูกเลือกที่จะต้องไม่ได้ทำงานที่ต่อไปแล้วอะไรเงี้ยเราเข้าใจเลยว่ามันมันมันเศร้ามากแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่องทุกข์ของชีวิตมากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเหล่านี้แหละมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นผลกระทบที่รอบข้างที่เราได้เจอภาวะความเครียด
วิตกกังวลเรื่องแม่ทุกวันนี้ก็คือไม่ให้แม่ออกจากบ้านเลยแต่ว่ามันก็มันก็น่ากลัวตรงที่ว่าเราก็ต้องออกจากบ้านและกลับเข้าบ้านเพื่อมาเจอแม่เราก็ไม่อยากเป็นคนคนหนึ่งที่นำเชื้อโรคอย่างเงี้ยเข้ามาสู่คนในครอบครัวเหมือนกันเครียดนะมันเครียดเรายิ่งครั้งที่สามเรายิ่งรู้สึกว่ามันแบบเออคือแบบเหมือนกับว่าเราก็แบบอาจจะไม่ได้แบบคือเราป้องกันแหละแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราป้องกันน่ะ มันมากพอหรือเปล่าใช่คือ บางทีคนเรามันก็มีหลงลืมถูกปะเผลอดึงหน้ากากลงเอ้ยเมื่อกี้เราล้างมือหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้เราอะมีวินัยในการแบบในเรื่องของความสะอาดมากขึ้นคือเราจะต้องโปรเทคตัวเองมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เราไม่ได้แบบไม่ได้ใส่ใจมันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันกลับเป็นสิ่งหนึ่งที่มันต้องมันมันต้องมันสำคัญแล้วมันต้องทำอะจริงๆมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยซ้ำนะเพียงแต่ว่าเหมือนคนเรา รอให้มันเกิดแล้วถึงจะมารู้สึกว่า เออมันสำคัญ เอาจริงๆนะฉันจะบอกว่าฉันเคยฉันคือฉันเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนถูกปะฉันเคยคิดว่า หมดโควิดฉันจะต้องแบบเที่ยวไปนั่นไปนี่สังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยว่าแบบณตอนเนี้ยความเคยชินมันแบบมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆคือมันแบบเหมือนกับว่าอืม เอออยู่บ้านก็ได้เออแบบเอออยู่บ้านก็ก็สนุกดีกินข้าวกับที่บ้านครอบครัวหรือชวนเพื่อนมากินข้าวกันไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ได้แต่อย่างหนึ่งถามว่ายังเกิดขึ้นในหัวไหมก็คือก็ยังอยากไปต่างประเทศอยู่อยากไปไต้หวันอยากไปญี่ปุ่นแต่ว่า แน่นอนถ้ามันหมดแล้วอะนะช่วงแรกๆที่คนเริ่มไปอะเราคงยังไม่ไปเพราะเราคิดว่าคนคงเยอะมากเราคงรอหลังจากนั้นอีกสักหลายๆปีอะเราก็เออก็ก็ยังมีความอยากเที่ยวอยากอะไรแต่แต่ถามว่าเราเป็นคนที่ชอบเที่ยวนะแล้วเที่ยวเยอะแต่แต่มันกลายเป็นเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนเราจริงๆอะมันทำให้เรารู้สึกว่าก็เที่ยวก็ได้ไม่เที่ยวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอารมณ์นั้นแล้วอะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะช่วงนั้นที่มันหมดไปบางทีความสุขแบบเนี้ยมันอาจจะกลับมาก็ได้
ไม่ควรมี ไม่ควรให้มันไม่ควรเกิดมาเลยด้วยซ้ำเพราะว่าแต่ใครจะไปรู้ถูกไหมแต่ใครจะไปรู้ว่าอยู่ๆโลกอีโรคเกียเนี่ยจะขึ้นมาแล้วมันทำผลกระทบให้แบบทั้งโลกอ่ะพังขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารประเทศด้วยแหละทำอ่าดีแค่ไหนแค่นั้นเองค่ะ
โหอยากจะบอกตอนนั้นแบบอยากกลับบ้านมากนะ เออแต่แบบ มันมันเป็นห่วงคนที่บ้านอ่ะ
มันเราแม่เราดันมาอยู่กับเราดูแลเราในในตอนที่ข้างนอกมันอันตรายเหลือเกินมันมันไม่ปลอดภัยจังเลยเรารู้สึกสงสารแม่ที่แบบทำไมแม่ต้องมามาช่วงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เครียดนะมันเครียดมันแบบมันไม่ใช่เรื่องแบบ เรายิ่งครั้งที่สามเรายิ่งรู้สึกว่ามันแบบ
อยากกลับไปช่วยงานที่บ้านอ่ะแบบแค่แค่คิดจะกลับไปก็กลับไปไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยมันมันเป็นอะไรที่มันทรมานแบบ เออ ไม่ไม่น่ามีเนาะอะไรแบบเนี้ย
คือรอบแรกอะ ที่ที่มีผลกระทบเนาะเราไม่ได้อยู่กับคุณแม่แต่ ความรู้สึกเป็นห่วงที่แบบเขาอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยกับเราตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งอะที่แบบว่าไม่รู้ใครได้ยินหรือเปล่าที่บอกว่าดูแลตัวเองนะคนที่อยู่ทางคนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกันแล้วมันเป็นประโยคนึงที่พูดว่าดูแลตัวเองนะแล้ว รอวันที่ได้กลับมาเจอกันอ่ะให้แบบ ดูแลคือเหมือนถึงรักษาตัวเองให้ดีเพื่อให้รอวันที่จะมาเจอกันคือตอนนั้นเราฟังรู้สึกแบบว่าเออใช่เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนตอนที่ตอนที่โลกเรายังเป็นยังยังปกติอยู่แล้วที่เราสามารถเจอเจอคุณแม่เราได้แต่ณวันนี้เราเราเข้าใจความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคนเราแม่งแบบว่าชีวิตคนเรามันมีค่ามากเลยมันจะแล้วมันจะชอบมาคิดตอนที่ บางทีบางทีที่ใหม่พูดว่ามันอาจต้องให้มันเกิดเรื่องหรือเปล่าแล้วถึงมาคิดอะไรแบบนี้ซึ่งพอมันเกิดเรื่องโควิดขึ้นมาเราเรามันเลยปรับความคิดว่าถ้าชีวิตคนเรามันยังมี ยังมีลมหายใจต่อไปอ่ะ คุณอยากจะ บอกรักใครคุณอยากจะดูแลใครคุณทำเลยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะว่าช่วงแบบช่วงนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเราติดขึ้นมาหรืออะไรเราแทบจะไม่ได้เจอกันเลยเว้ยเราอาจจะไม่ได้เจอเขาอีกต่อไปแล้วแล้วเราก็ไปจากกันเลยโดยที่เราไม่เห็นหน้าเขาอีกต่อไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยอืม
คือเอาจริงถามว่ากลัวไหมกลัวแต่เราอะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเรากลัวจนถึงขีดสุดแล้วอะเราจะลุกขึ้นมาสู้กับมันเราจะลุกขึ้นมาแบบว่ามันจะสักแค่ไหนเชียว มันเป็นโรคที่อันตรายก็จริงแต่ว่าแบบ อ่ะกูก็ป้องกันแล้วก็อะไรแล้วเดี๋ยววัคซีนมาอะไรมาเราก็ต้องฉีดต้องอะไรกันถูกปะก็ต้องสู้กับมันก็คือต้องแบบก็ต้องอยู่ให้ได้อะมันห้ามไม่ได้หรอกคนเรามีขาจะเดินไปไหนอะนึกออกปะจับอะไรล้วงอะไรไม่ล้างมือจริงๆจะโทษเขาก็ไม่ได้ว่าเขาจะแบบผิดแล้วมาติดเราหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางทีคนเรามันก็มีหลงลืมกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือเราคิดอย่างเดียวว่าคือแบบเราก็ต้องอยู่ให้ได้เราก็ต้องสู้กับมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้สึกดีหรอกค่ะกับโลกนี้แน่นอนคำตอบมันรู้สึกไงกับโควิดไม่มีใครรู้สึกดีแต่ว่าอยู่ยังไงให้ได้ทำยังไงป้องกันยังไงให้ได้แล้วก็ เปลี่ยน เหมือนคำว่า new normal อ่ะให้ได้ว่ามันจะต้องอยู่บนอะไรทำอะไร
ก็อยากจะฝากทั้งทีมแพทย์ด้วยนะคะว่าคุณคือฮีโร่จริงๆแล้วคุณก็สละสละสละเวลาสละชีวิตตัวเองสู้กับโรคนี้ดูแลกับคนที่เป็นโรคนี้ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆแล้วก็ คนที่ อยู่ข้างนอกที่ใช้ชีวิตนะคะก็อยากให้ระมัดระวังให้มากๆ เพราะว่าใครก็ไม่อยากเป็นหรอกค่ะ
อยากจะบอกว่าพวกคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับพวกคุณยังมีพวกเราพวกคุณยังมีคนที่คอยให้กำลังใจพวกคุณยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุน อีกแต่อาจจะไปด้วยเรื่องของสถานการณ์ที่มันที่เราเจออยู่ ด้วยอยากให้ทุกคนอีกนิดเดียวอดทนอีกอีกนิดเดียวจริงๆเพราะว่าวัคซีนมาแล้วยารักษาโรคมันมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆรายวันอะยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องหายไปจริงๆอยากจะให้เป็นปลายปีนี้จริงๆที่มันหายไปหรือแบบต้นปีหน้าให้มันดีขึ้นเลยแบบเนี้ยด้วยซ้ำยังไงก็พวกเรา Powerpuff Gay ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจส่วนหนึ่งทำให้ทุกคนสู้ต่อนะครับอีกนิดเดียวจริงๆ
อย่างที่เมื่อกี้น้องเต้บอกนะเมื่อกี้ว่าคุณไม่ได้คุณไม่ได้เจอปัญหาอันนี้คนเดียวเหมือนกันใช่พวกเราพวกเราทุกคนเจอ เหมือนกันหมดอยากจะให้มองแบบนี้ว่าอย่างน้อยทุกวันนี้คุณมีลมหายใจอ่ะก็ดีแล้วที่กว่าคุณติดโควิดอย่างน้อยให้คิดอย่างนี้ดีกว่าว่าแม่งงานก็ไม่ดีแล้วมาติดโรคอีกอะไรเงี้ยมันจะโคตรจะแบบแย่เลยแล้วมันท้อแท้เนี่ยอยากให้คิดแบบนี้ไปก่อนว่าอย่างน้อยเอออย่างน้อยกูก็ไม่ติดโควิดวะกูก็ยังสบายดีวะอะไรที่ยังสามารถสู้ต่อไปได้ในอนาคตอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเราเราเรารู้เลยว่าลำบากหมดทุกคนอืมก็เป็นกำลังใจให้ใช่ก็ค่อยไปเราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนอย่างที่เราบอกอะถ้ามันยังมีลมหายใจในวันนี้อยู่อะมันยังไงมันหาวิธีเอาตัวรอดของมันได้เสมอ เรา Powerpuff Gay ทุกคนนะคะก็คือคลิปนี้ออกมา ไม่มีอะไรเลยอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนจริงๆไม่ว่าความคิดเห็นของเราจะเป็นแค่เสียงเล็กเสียงน้อยเป็นแค่เพจเพจหนึ่ง แต่เราจะบอกว่านี่คือความจริงใจทั้งหมดของพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนมากๆจริงๆขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคโควิดครั้งนี้ไปได้ตอนนี้มีวัคซีนแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะต้องมีอะไรดีขึ้น เนาะขอให้ทุกคนปลอดภัยเก็บพลังใจของเราไว้ในวันที่ทุกอย่างแม่งมันดีแล้วเราก็จะสู้กับมันอีกในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน